โอ้ ค่ำแล้ววะ งัวก็กินแต่เฟือง มันบ่เบื่อบ่ มีแนวแซ่บแนวจ่อยกิน คือจั่งคน กินแกง กินต้ม กินซอยลาบ ซอยจุไป โอ้ หาหญ้าทางใดล่ะบัดนี้ สิมีหญ้าให้งัวกิน โอ้ย
โอ้ย ชวนต้อมไปหาหญ้าก่อนนะ โอ้ย หกเด้แถวนี้ก็ได้ ต้อม ต้อม ต้อม
ว่าไง
มีแนวแก้บ่ มีแนวถอนบ่
ถามแต่แก้แท้ล่ะ ฮะ เจ้าสิไปไสคือ
ไปหาหญ้าตั๊ว หาหญ้าให้งัวนี่
เออ ข้อยก็หาหญ้าให้งัวอยู่นี่ ไปหาอยู่ไสล่ะ
ฝนตกเลยมันหาหญ้างัวบ่มีหญ้า
นี่นะมันตกอากาเช้านี่นะ
เออ
สิไปหาทางไหนล่ะหญ้าน่ะ
จักแล้ว หาเลาะหาแถวนี้แหละ
นี่มันก็กินบ่ได้ มีแต่หนามหญ้านี่ก็ได้ ไปจะย่างไปหาหญ้าเฮา ไปฟังพุ้นก็ได้นะ สวนหญ้าเฮาก็มีอยู่นั่นน่ะ
มีบ่ล่ะแนวแก้
บ่มีแล้ว บ่ได้ซื้อมา โอ้ย เจ้าบ่ได้ติดส่งติดเสื้อมาดิ
ตาย ฮะ บ่มีหยังแล้วเนี่ย มาหาหญ้าเนาะ
เห็นหน้าหลายมื้อแล้วบ่ติดส่งติดเสื้อเลย ไป ไป ไปหาหญ้าไป
พุ้นละ ย่างไปพุ้นละ
ย่างพุ้นบ่ เฮ้ย
มีหยังล่ะ
มีหยังนี่
อ้า อิหยังว่ามาหา
มันคือไข่ มีไข่ไดโนเสาร์ดิ
<laughs> ที่ประเด็นไดโนเสาร์ อิหยังว่ามาหาไข่แถวนี้วะ
เนาะ มีพร้อมเนาะ หามที่น้อยมัน จังได๋ล่ะ
เออเนาะ ได้ละบาท
ไข่ผู้ใดล่ะ
จักแล้ว
เจ้าของบ่ล่ะ
เหลียวไปบ่เห็นก็เอาโลดแล้ว
เอาต้มเนาะ
ต้ม
เอาไปต้มเดี๋ยวฉันเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน
เออ ไว้
ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปหาหญ้าก่อน ไปหาหญ้าก่อน มานี่ มานี่ มา
โอ้ยเนาะ มันละคือข้ามไปข้ามมาแท้ละหญ้าหมู่นี่ โอ้ย ได้ไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดตั๊วเนี่ย ใส่เคลียร์เบิ่งก่อน โอ้ย ยาว ยาวยาวยาวแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาดีกว่า
ไป ไป
โอ้ย
เอาหม่องใดหม่องนี้ละหญ้าหลายนี่นะ
แถวนี้นะ
เครื่องตัดหญ้าก่อนนะ
แซ่บ
มีเจ้าของบ่เนาะแถวนี้
มีดอก
บ่มีแม่นบ่
หญ้ายังมีเจ้าของ
จัดการกัน
อ๋อ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่หยัง
พากันมาเฮ็ดหยัง
มาหาหญ้า
หาหญ้าตัวน้อยเนาะ
เอาพ่อใหญ่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันหญ้าข่อยเด้นั่น
เอา
มันจะหญ้าเจ้าจังได๋เขียด พุ่น เจ้าอยู่
งัวอยู่พุ่น
บ้าติ ข่อยหว่านไว้นี่
ฮะ หว่านไว้
<laughs>
มันเป็นตัวดิล่ะ
เอ้า เหงา
เหงา คือที่ฮอดหญ้า
โอ้ ตายยอดนี่เฮ็ดจังได๋
หญ้านำหมู่นี่ข่อยหว่านไว้เบิดเด้นี่ นี่นำกองนำทางนี่ นี่ นี่ หญ้าเด้อ
หว่านจังซี่
เอ้า ก็หว่านจากที่เจ้าของก็หั่นละมาพี้ มันก็ได้มาฮอดพี้ อย่าได้ สิมาเอาไปเฮ็ดหยังนี่ อย่า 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 บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เขตเจ้าอยู่พุ้นได้
นี่
สิมาเขตจั่งใด นำหมู่นี่น่ะ ข้อยเป็นผู้ดูแล หญ้าข้อยหมด ต้นหมอกต้นไม้ ต้นหยอกต้นยาง นำหมู่นี่ของข้อยเบิด
สิหญ้าเจ้าจั่งใด
อย่า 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 พวกเจ้าอย่า ถ้าเว้าบ่รู้เรื่อง ข้อยแจ้งตำรวจจับเด้อ
ตัดรถมาให้เฮาน่ะ
เอา อย่า อย่า เอา อย่า อย่า
มันเขตเจ้าอยู่ไส ข้อยย่างมานี่ก็ไปหนิง เอานาน่ะ
เนี่ย ข้อยที่บอกว่า ทั้งหมดเนี่ย อยู่ใกล้บริเวณเนี่ย ของข้อยหมด
บ่ให้บ่แถวนี้น่ะ
บ่ บ่องใดก็บ่ให้ ข้อยจองหมดแล้ว
บ่ให้ก็ซ่างมันดอก เล่ากี่ทีมันไงนี่น่ะ
ไปหาพุ้นน่ะ
ว้าย
ไงนี่
ของไผเป็นของไผให้ฮู้จักได้แม่
กี่ทีเด้แม่ใหญ่นี่แม่
เออ ยังว่าอยู่
ซื้อก็ได้ หญ้าให้งัวนี่บ่ได้แม่นอ้อย แม่นมันเนาะ
เอ้ย ยังว่าอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี่
เอาหม่องนี้
ลงไป
มันไกลจากมันอยู่ดอก
นะ
แม่ใหญ่นี่ขี้ถี่เอาหม่องนี้
ตัดเอาแถวนี้แม่นบ่
ตัด ตัดนี่นะ เฮ็ดไปหยัง
เอา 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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อย่า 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 อย่า
เอา มันหยังอีกล่ะบาดนี่
หยังอีก
อย่าเด้อ อย่าเด้อ อันนี้ก็
หยังอีก
อันนี้ก็อย่าเด้อ อย่าเด้อนี่
มันหยังอีก มันหยังอีก เอายาย
อย่าเด้อ ของข่อยบ่ได้นี่ บริเวณนี้อย่าได้ตัดซะเด้อ แจ้งตำรวจเด้อ
สิเอาหญ้าซื่อก็บ่ได้ติ
บ่ อันใดก็บ่ได้
อันนี้ดินไผน่ะ
อันนี้ดินข่อย
ดินไผ
ดินเขาเจ้า
ดินเขาเจ้า
แต่ว่ามันอยู่ใกล้บริเวณบ้านข่อย ใกล้ที่ข่อย ห้าม ข่อยจองเบิดแล้ว ข่อยจองเบิดแล้วนี่
จองฮอดหญ้าพุ้นน่ะ
เออ อย่า บ่ได้ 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 ข่อยเอาไว้ให้งัว
หญ้ามันจอง
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี่
บ่ได้เด้ เอาไว้ให้งัวเด้
ข่อยก็สิไปให้งัวคือกันเด้นี่
บ้านเจ้าอยู่ไส
อยู่หลัง
อยู่ไกลแม่นบ่ บ้านข่อยอยู่นี่ ข่อยดูแลซุมื้อ
มันลาม
แม่น บ่ได้เด้อนี่ บ่ได้
มันลามติหญ้าเจ้านั่นน่ะ
ฮะ มันบ่ลามดอก แต่ว่ามันอยู่ใกล้หม่องข่อยอยู่ มันก็แสดงว่ามันเป็นของข่อย เพราะว่าข่อยอยู่ใกล้กว่าเจ้า
ขี้ถี่เด้แม่ใหญ่นี่ หญ้ามันหญ้าเฮา หญ้า
เออ ยังว่าอยู่
เออ บ้านเจ้าของอยู่พุ้น สิมาเอาหญ้าใกล้ที่เขาได้จั่งใด
สรุปแล้วเอาบ่ได้
บ่ได้
ไปเสียหน่อย
พุ้น สิเอาไปเอาใกล้เฮือนเจ้าของพุ้น อย่ามายุ่งยากกับทางนี้ อันนี้ของข่อย จองบ่แล้วนี่ ข่อยจองบ่แล้ว ไปเลย
ขี้ถี่ฮอดหญ้าบ่ได้
เออ
สิเอาหยังให้งัวกินเฮา
จักแล้วหาหมู่นั่น
หญ้าทางนี้ก็เอาบ่ได้ เด้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดวะ
เขาบอกว่าเพิ่นสิเอา แม่บ่หนาเลย ฟ้าวไป เว้าดังมันจะได้ยิน บอกว่าสิเอาไว้ให้หญ้า ปลูกให้งัวมันกิน ให้งัวมันก้างตายซะนะ ไปไป ขี้ถี่ตายแท้ แม่นี่แม่